คุยกับแฟนอยู่ดีๆ จู่ๆเขาหายไปเลยนะคะ มันเกิดจากสาเหตุอะไรได้บ้าง วันนี้ครูเกรซเอามาให้พวกเราทั้งหมด ห้า ข้อนะคะ ซึ่งหลายคนอ่ะจะไม่รู้ไงว่าเฮ้ยถ้าเราทำแบบนี้เราพูดแบบนี้หรือเราเป็นแบบนี้นะคะ มันก็เป็นสาเหตุที่ทำให้คนที่คุยอยู่กับเราเนี่ยเขาตัดสินใจถอย <laughs> แล้วก็เงียบหายไปเลยนะคะ มาดูกันอันแรกนะคะ ก็คือเขาเกิดการไม่ประทับใจในตัวเราบางอย่างเกิดขึ้นเนาะในระหว่างที่เดทกันอยู่ หรือว่าคุยแชทกันอยู่เนี่ยค่ะ บางคนนะ คุยแชทกันอยู่ยังไม่เจอตัว แต่บางทีเกิดพิมพ์ข้อความอะไรที่มันแบบว่าไปสะกิดต่อมเขาอะ <laughs> เขาก็หายไปเลย โดยที่เขาไม่บอกเรานึกออกไหม อันนี้ก็เป็นไปได้ หรือว่าอาจจะไปออกเดททานข้าวด้วยกัน ไปเที่ยวด้วยกัน ไปดูหนังด้วยกัน จู่ๆเนี่ยมันมีบางสิ่งบางอย่างของเราที่ เป็นอะไรที่เขาไม่ชอบ อ่ะ ไปกดปุ่มไปยึดของเขาขึ้นมา เขาก็ถอยนะคะ เอ่อ เราอาจจะแบบ เช่นอะไรดี อ่ะ สมมุติคุณเดินผ่านเนาะ แล้วแบบ เฮ้ย อยากจะทำบุญอะไรอย่างเงี้ย อีกคนนึงแบบ ไม่อ่ะ ฉันไม่ชอบเรื่องแบบนี้ ฉัน ฉันไม่มีความเชื่อเรื่อง เรื่องบุญอ่ะ อันเนี้ยก็เป็นเหตุหนึ่งเหมือนกัน เพราะว่ามันเกี่ยวกับเรื่อง เอ่อ ความเชื่อข้างในไง ถ้าสมมติไม่เหมือนกันปุ๊บเนี่ย เขาจะรู้สึกไม่ประทับใจแหละ เขาก็จะตีตัวออกห่าง <laughs> อ่ะ ต่อมานะ อันที่สองนะคะ เวลาเขาแบบคุยๆแล้วหายอ่ะ บางทีเนี่ยเขาเห็นแล้วว่าการคุยกับเราหรือการเดทกับเราเนี่ยค่ะ มันไม่มีอะไรคืบหน้าเลย เป็นความสัมพันธ์ที่หยุดนิ่ง ไม่มีอะไรที่มันแบบ เฮ้ย คุยถึงอนาคตกันเลยอะไรอย่างเงี้ย มันย่ำอยู่กับที่อะค่ะ เนาะ ครูเก๊คิดว่าเราลองทบทวนสิ่งนี้ดูซิว่ามันเกิดขึ้นในความสัมพันธ์ของคู่เราหรือเปล่า บางทีเนี่ย อ่ะ เราคุยกันทุกวัน เรามีแค่ว่ากินข้าวหรือยัง ตื่นหรือยัง ทำอะไรอยู่ อะไรอย่างเงี้ย เอ่อ อยู่ที่ไหนทำอะไร อะไรอย่างเงี้ย อ่ะ พอตกเย็นขึ้นมา อ่ะ good night นะ คือมันเป็นอย่างเงี้ย แพทเทิร์นอย่างเงี้ย ซ้ำๆ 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 จนอีกคนนึงเขารู้สึกว่า มันไม่มีการคุยถึงอนาคตเลย ไม่มี plan อะไรทั้งนั้นเกี่ยวกับเราสองคน เพราะฉะนั้นเนี่ย เขาก็อาจจะ เขาเรียกว่า นิยามเอาเอง หรือว่าคิดเอาเองว่าดูแล้วทรงอาจจะไม่ work ก็ได้ ดูแล้วแบบ เฮ้ย อาจจะไม่มีอนาคตกับคนคนนี้ก็ได้ เอ๊ะ หรือว่าเขา ไม่ได้ชอบเราหรือยังไงอะไรเงี้ย คุณจำไว้นะเวลา เราคบหากับใครนะคะ แล้วเราอยากจะให้คนคนนี้เนาะ เป็นคนที่ใช่ของเรา หรืออยากจะซีเรียสในความสัมพันธ์ มุมนึงอ่ะ คุณต้องแสดงออกถึงความตั้งใจที่จะก้าวไปข้างหน้ากับเขาด้วย พูดถึงอนาคตกันบ่อยๆ ระหว่างคุณกับเขา เก็ตไหม เวลาอยู่ในความสัมพันธ์ ถ้าเกิดว่าอีกฝ่ายหนึ่งไม่เคยพูดถึงอนาคตกันเลยเนี่ย ครูเกรซรับรองว่าเดี๋ยวมันจะค่อยๆเป็นความสัมพันธ์ที่เงียบหายไปเองนะคะ อ่ะ ต่อมานะคะ ข้อที่สาม มันมักจะมีเรื่องแบบอึดอัดเกิดขึ้นเนาะในระหว่างที่คบหากัน เช่นเขารู้สึกว่าเขาไม่มีอิสระที่จะไปเจอใครเลยสมมติเขาจะกลับไปหาญาติอะไรเงี้ยนะคะอ่ะเราไม่ให้ไปเรารู้สึกไม่ชอบเราไม่อยากให้เขาห่างเราไปไหนเลยอาจจะชวนไปด้วยกันก็ไม่ไปอีกอะไรอย่างเงี้ยหรือเขาอยากจะไปหาเพื่อนสนิทสักคนนึงก็ไม่ให้ไปทั้งที่เมื่อก่อนเขาก็ไปอยู่ประจำเราก็ไม่ยอมซะงั้นอ่ะอันนี้มันเริ่มเกิดการอึดอัดแต่จริงๆอ่ะช่วงแรกๆอ่ะบางทียอมไงบางทีก็แบบโอเคโอเคอยู่อยู่กับอยู่กับตัวเองก็ได้เป็นอยู่เพื่อนกันก็ได้อะไรเงี้ยไม่ไปก็ได้แต่พอหลายครั้งหลายครั้งเนี่ยเราจะอึดอัดแล้วเราจะรู้สึกว่าเอ้ยทำไมเป็นแบบนี้ pattern เดิมตลอดเลยนะคะหรือว่ามีการ control ที่มากเกินไปเนาะไม่ปล่อยให้เขาได้คิดอะไรที่มันแบบแตกต่างไปจากที่ตัวเองคิดบ้างอย่างนี้ก็อึดอัดเหมือนกันนะเพราะว่าการที่พยายามจะบังคับให้อีกคนหนึ่งอะคิดเหมือนเราทุกอย่างให้ทำตามเราหมดทุกอย่างหนึ่ง สอง สาม สี่แบบตีกรอบเขาไว้เลยอันนี้ก็เป็นความสัมพันธ์ที่อึดอัดเนาะครูเกตเคยบอกกับพวกเราหลายคลิปมากว่าความสัมพันธ์ที่ดีอ่ะมันต้องสบายใจเนาะมันต้องแบบเฮ้ยมันเบาสบายมันรู้สึกว่ากับคนเนี้ยเราเป็นตัวเองได้มันมีอิสระที่จะไปหาคนที่เราสนิทมันมีอิสระที่เราจะคิดอะไรที่แตกต่างมันไม่ถูกตัดสินไปซะหมดและมันไม่ต้องแบบปรับเยอะมากปรับเยอะจนโอ้ยฉันเสียความเป็นตัวเองไปเลยอันนี้ไม่เอาเนาะแบบสูญเสียจนถึงขั้นแบบสูญเสีย self-esteem อะ get ไหมอ่ะต่อมานะคะข้อที่สี่มีการแบบหันไปสนใจอย่างอื่นเกิดขึ้นอันนี้ก็ทำให้คุยคุยแล้วหายเหมือนกันนะสนใจอย่างอื่นอาจจะเป็นไปได้ว่าสนใจคนอื่นอาจจะมีการคุยหลายคนอะไรเงี้ยอุ้ยดูแล้วคนนู้นน่าสนใจกว่าคนนี้ก็หายได้เหมือนกันหรืออาจจะไปประทับใจคนอื่นมากกว่าหรืออาจจะ enjoy กับคนอื่นมากกว่าหรืออาจจะไปสนุกกับบางสิ่งบางอย่างมากกว่าเราเช่น hobby ของเขากิจกรรมของเขา passion ของเขาอ่ะบางคนเนี่ยมีเป้าหมายในชีวิตนะคะที่ดูแล้วเราอาจจะไม่ใช่คนที่ support เขาได้ <laughs> เขาก็ไปนะบางคนอ่ะมีแฟนแล้วก็แบบอยากให้แฟนอ่ะคอย support เป้าหมายชีวิตของตัวเองนะคะเอออยากแบบหาคนฟังอยากหาคนเข้าใจอะไรอย่างเงี้ยถ้าเกิดว่าเขาไม่เจอคนแบบนี้เวลาเขาคุยคุยเนี่ยแรกๆอาจจะดีแต่พอสักพักหนึ่งเขาก็หายเหมือนกันเพราะเขารู้สึกว่าเราไม่ใช่คำตอบนะคะแล้วจริงๆอ่ะสิ่งนี้คือสิ่งที่ครูก็ได้สอนไว้ในคอร์สดึงแฟนเก่ากลับด้วยจิตวิทยาสาย dark เหมือนกันว่าถ้าเกิดเราคบหากับใครเนี่ยนะคะแล้วต่างฝ่ายนะต่างไม่เคยถามไถ่เรื่องเป้าหมายชีวิตของกันและกันเลยหรือเราไม่ได้ support อะไรเลยแม้แต่ฟังเราก็ยังไม่อยากฟังจำไว้เลยว่าสิ่งนี้คือสาเหตุของการเลิกราที่เยอะมากนะคะอ่ะต่อมาข้อที่ห้าเขาคุยหลายคนค่ะอันนี้ก็เป็นสาเหตุที่อยู่ๆก็หายเหมือนกันอ่ะการคุยหลายคนนี่ก็คือการคบเผื่อเลือกนั่นเองอ่ะคือเขา ยังไม่จะซีเรียสกับใคร คุยไปก่อน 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 พอเจอใครที่แบบเออดูแล้วคุณสมบัติอ่ะมันติ๊กถูกนะ มันติ๊กถูกหลายๆข้อก็ไปให้ความสนใจกับคนอื่น หลายคนนะจะตกม้าตายกับคำที่ว่าพอมีใครมาพูดกับเราดี คุยแชทดี ถามว่ากินข้าวยังตื่นนอนหรือยังหลับฝันดีนะนู่นนี่นั่นเราคิดว่าเขารักเราแล้วไม่ใช่เลยนะ <laughs> จริงๆอ่ะบางทีเขาว่าเหมือนกับแค่มาแบบเขาเรียกว่าคุยหลายคนนะคุยไปเรื่อยๆหย่อนไปเรื่อยๆนะคะ การที่เขาทักถามว่ากินข้าวหรือยัง ตื่นหรือยังฝันดีนะทำอะไรอยู่อะไรเงี้ยมันไม่ได้หมายความว่าเขาจะชอบหรือจะซีเรียสในความสัมพันธ์ คุณต้องดูไปนานมากนะคุณต้องแบบพิสูจน์เขาคุณต้องให้เวลาเนี่ยเป็นสิ่งที่ใช้ดูคนคนหนึ่งได้เลย การที่ทักมาถามอะไรแบบนี้คุณไม่ได้รู้ ตัวตนของเขาเลยนะคะ ตัวตนของเขาเป็นยังไงเนี่ยคุณไม่ไม่ได้เขาเรียกว่ายังไม่ลึกมากพอ อย่างที่โอเคเคยพูดหลายคลิปนะ เวลาเราจะรู้ว่าคนคนนี้เขาเขาจริงใจกับเราหรือเปล่าเนี่ย อย่างน้อยๆอ่ะคุณต้องให้เวลาเขาประมาณสักหกเดือนขึ้นไป เนาะ แล้วคุณก็จะได้เห็นอะไรเนี่ยที่มากขึ้นเยอะนะคะ กับตัวตนของเขาจริงๆ ภาพลักษณ์ภายนอกโอเคละมันเป็นสิ่งหนึ่งที่มันสามารถดึงดูดเรานะคะ หรือดึงดูดเขาให้เข้ามาหากันได้ แต่สิ่งที่จะทำให้คุณสองคนอยู่ด้วยกันได้ยืดยาวนั้นคือตัวตนธาตุแท้นะคะ ของคนคนนั้นเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ลากมาให้ยาวๆหน่อย อย่างน้อยๆเนี่ยคุณจะ ได้ใช้เวลาเนี่ยนะคะ เป็นตัวช่วยในการตัดสินว่าคนคนนี้เหมาะที่จะเป็นคู่ชีวิตของเราหรือเปล่า ทั้งหมดนี้นะครูเกรซคิดว่าช่วยเป็นคำตอบให้หลายๆคนนะคะ ที่มักจะถามมาใน ช่องของครูนะว่าทำไมคุยๆแล้วเขาหายไปเลยนะคะ บางคนเนี่ยอาจจะคิดว่าเขาโกรธอะไรหรือเปล่า เขาเป็นอะไร เขารู้สึกยังไงกับผม หรือเขารู้สึกยังไงกับหนูคะอะไรเงี้ย อันนี้นะคะคือคำตอบเนาะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องเสียใจนะคะ ถ้าเกิดว่าเขาไม่สนใจคุณ เขาไม่ให้เวลากับคุณ หรือเขาคิดว่าคุณคือคนที่ไม่ใช่ ไม่เป็นไรคุณโชคดีแล้วเนาะ เพราะว่าถ้าเกิดคุณเอาคนที่ไม่ใช่เข้ามาอยู่ในชีวิตนะ คุณจะบอกให้ว่าคุณจะเสียเปรียบอีกเยอะมาก เพราะว่าอะไรรู้ป่ะ คุณชอบเขาอยู่ข้างเดียว คุณรักเขาอยู่ข้างเดียว แต่เขาอะจะพยายามกดคุณลงไปอยู่ใต้ under ของความสัมพันธ์ ซึ่งระยะยาวคุณจะบอกให้เลยว่าคุณจะไม่มีความสุขเลยนะคะอ่าโอเคนะ คลิปนี้เป็นคลิปที่มีประโยชน์นะคะสำหรับคนที่กำลังหาแฟนอยู่ หรือว่ากำลังคุยกับใครอยู่นะ โอเค เจอกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องของครูด้วย